กดปุ่ม หาปุ่มไม่เจอ
เจ้าค่ะ
ช่วงนี้ มาสเตอร์ก็ ไม่ได้เตรียมเรื่องราวที่จะคุยได้มากนักนะเพราะว่า ส่วนใหญ่จะ เอาเวลาอยู่ที่ห้องแลบนะได้ ทดลองแล้วก็ค้นคว้าอะไรบางอย่างนะเกี่ยวกับเรื่องเครื่อง ของเก่าด้วยของใหม่ด้วยของเก่าที่คนที่เอาไปแล้วนะ ถ้าเดี๋ยวมาคราวนี้ก็ต้องเอามาอัพ เพื่อที่จะได้อะไรอีกเยอะมากมาย เพราะว่า มาสเตอร์ก็ได้เขียนโปรแกรม พร้อมที่จะอัพลงไป มันจะเป็นการอัปเดต หลายเรื่องนะที่เราต้องพัฒนา เดี๋ยวไปก็จะรู้เองเลยนะว่ามันทำอะไรได้อีกเยอะแยะมากมาย แล้วก็ขณะที่อยู่ในแลบนี่ก็ นะมันมีแต่พลังงาน ก็ได้ สัมผัสกับพลังงาน อีก หลายๆรูปแบบมากมาย ก็พยายามที่จะ พัฒนา โปรแกรม ที่มันจะ สามารถที่จะ resonance กับพลังงาน อื่นๆได้อีกให้มันกว้างเข้าอีกนะ ให้เลนส์ของพลังงานมันกว้างเข้าไปอีก นั่นก็หมายถึงว่าเราจะใช้เครื่องได้อย่างมีประสิทธิภาพได้อีกในหลายๆเรื่องราว เรื่องของสุขภาพเรื่องของพลัง ภายในบ้าน แล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องของ พลังเวทมนต์ต่างๆนะพลังเวทมนต์เนี่ยที่เราพูดกันเนี่ยมันไม่ใช่ของที่มัน เป็น ไสยศาสตร์ที่มัน มนต์ดำอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ มันเป็น พลังงานเวทมนต์ที่หมายถึงว่ามันเสกเร็วมันเสร็จเร็วสำเร็จเร็วประมาณนี้นะ การที่จะทำอะไรเพราะคนเราเนี่ยมันประกอบด้วย รูปนามเนี่ยเราก็รู้นะ ด้วยกายกับใจ ไอ้ส่วนที่สำคัญเนี่ย มันเป็นส่วนของจิตใจ จิตใจเนี่ย ใน ขันธ์ห้า ร่างกายมนุษย์เนี่ย เขาแบ่งเป็นขันธ์นั่นก็คือห้าคือเป็นขันธ์ห้าเป็นส่วนส่วนส่วน มันแบ่งเป็นรูปหนึ่งแล้วก็นามเป็นอีกสี่ไอ้นามก็คือเรื่องของจิตใจอะไร เรื่องของจิตใจเนี่ยมันเยอะมากนะ แล้วในรูปนะ ก็มี สสารและก็พลังงานอีกก็คือมีอนุภาคแล้วก็มีพลังงาน นะ ในรูปอันเนี้ยมันยึดเกาะ มันมีอนุภาคเล็กๆมากมาย มันยึดเกาะกันด้วยพลังงานและก็ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟก็มีหน้าที่ทำงาน เกาะเกี่ยวยึด ให้ธาตุ ให้อนุภาคทั้งหลายเนี่ย รวมตัวกัน เป็นเนี่ยอวัยวะตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็แขนขาต่างๆทั้งหมดทั้งสิ้นเป็น อวัยวะเป็นออแกนเป็นร่างกายเราขึ้นมา ฉะนั้น ร่างกายเราส่วนใหญ่ก็คือพลังงานนั่นแหละ ส่วนของรูปก็เป็นพลังงาน ส่วนใหญ่ ส่วนของนามนี่เป็นพลังงานล้วนๆฉะนั้น มันจึงมีผลกับเรื่องของพลังงานเนี่ยมากมายเหลือเกินนะ ตอนนี้ก็เทคโนโลยีเรื่องพลังงานก็ มันทำให้การทำงานของมาสเตอร์ก็ง่ายขึ้นนะเพราะว่า ด้วยเครื่องไม้เครื่องมือ ที่มันไม่แพงมากนะ แล้วก็อุปกรณ์ อะไรต่างๆที่เราเอามาประกอบเอามาทำเนี่ยนะ มันมี ตัวแทนตัวชดเชยอะไรกันมากมาย ฉะนั้น การทำงานมันง่ายขึ้นเยอะนะ ฉะนั้นเรื่องของพลังงานนี่ กลุ่มพวกเรานี่ก็จะได้เปรียบนะได้เปรียบคนทั่วไป ได้เปรียบคนทั้งโลก นะได้เปรียบเยอะนะเพราะว่าเครื่องมือนี่ช่วยได้เยอะ นะถ้าเราเก่งเรื่องของพลังงานเข้าไปอีกเนี่ยนะเรื่องของพลังชีวิตของเรามีเรื่องของพลังงาน ต่างมิติพลังควอนตัม แล้วก็ยังมี พลัง ชีวิต ที่เราใช้ชี่ใช้ปราณนะ แล้วก็ใช้ คุณจะแตมก็ ชี่กงนะได้สอนเราบ่อยๆทำให้ชี่มันเดิน ไหลเวียนได้ดี เวลาที่เราสัมผัสพลังงานการ ที่จะ ถ่ายเทพลังงาน พลังต่างๆมิติเนี่ยมันจะผ่านพลังชีวิตของเรา ผ่านพลังชีวิตเข้าไปทางจิตใจแล้วก็เข้ามาที่ ในร่างกายในธาตุสี่ทั้งหมดเนี่ยมันมาปรับธาตุปรับอะไรต่างๆทั้งหมดนะมันทำงาน ประสานกันมาสอดคล้องกัน ฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันก็เลยสำคัญไปหมด นะ ทีนี้เครื่องมือเนี่ยพอมันเป็นเครื่องมือที่อยู่ตรงกลางระหว่างกายกับใจ มันก็เลย บางทีที่มาสเตอร์ทำงานอยู่ตรงนี้ก็ได้เห็นอะไรมากมายที่มันเกี่ยวกับจิตวิญญาณเยอะมากๆนะ ซึ่งสามารถเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์กับชีวิตประจำวันที่มันจะสำเร็จ ได้อย่างรวดเร็ว นะโดยที่เราแค่ เข้าใจเรื่องของพลังชีวิตเข้าใจเรื่องของรูปนามขันธ์ห้า ขันธ์ห้ากับรูปนามนี่นะมันจะทำให้เราเข้าใจควอนตัมเข้าใจ ทุกอย่างเลย นะ รูปนามขันธ์ห้าแล้ว รูปนามขันธ์ห้าใช่ไหมแล้วก็ ธรรมะพื้นฐานนะเรื่องของไตรลักษณ์ ไตรลักษณ์อริยสัจสี่อย่างเงี้ยทุกสมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยเราเรียนมาแต่เด็กๆแล้วนะ แล้วก็จะมี อิทัปเพราะมีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้เพราะสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จึงดับอย่างเงี้ย อันนี้ก็ มันจะทำให้ พวกเราเนี่ยสำเร็จทั้งสุขภาพนะแล้วก็ ทางโลกก็นะ เรื่องของความสุขความมั่งคั่งอะไรต่างๆแล้วก็ทางธรรม เราก็สามารถที่จะ หลุดพ้นไปได้นะ พ้นจากทุกข์นั่นแหละนะพ้นจากทุกข์ไปได้ แล้วก็เข้ากระแสกันนะ คราวนี้ก็น่าจะมีคนที่ จะได้เข้ากระแสกันหลายคนเนาะในคนเก่าๆ คนใหม่ก็ไม่แน่นะ ถ้าเข้าไปครั้งนี้นะ เพราะว่า พลังงานมันเยอะนะ พลังงานดีเครื่องไม้เครื่องมือเราก็ดีใช่ไหม พลังชีวิตทุกคนดีจิตใจดีเข้าถึง หลักธรรม อันเนี้ย มันสอดคล้องกันไปหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นพุทธศาสตร์ฟิสิกส์ศาสตร์วิทยาศาสตร์อะไรต่างๆนะแล้ว ปรัชญาต่างๆ เรื่องของจิตอะไรต่างๆเนี่ย มันรวมกันเป็นหนึ่งแล้วนะในกลุ่ม MSR ในระบบ MSR นี่รวมแล้วนะ เรื่องของพลังงานเรื่องของ ธรรมะ เรื่องของพลังชีวิตเรื่องของ กายเรื่องของใจต่างๆทั้งหมดเนี่ยมันรวมปุ๊บมันเป็นหนึ่งตอนนี้มันรวมกันแล้วดังนั้นแค่ทุกคนเข้าใจไอ้นั่นไอ้นี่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 นี่ทุกอย่างนะแล้วมาสเตอร์ก็มีหน้าที่ คอยต้อนให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาอยู่ใน เข้าหลัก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 นะ ทุกคนก็จะ นิ่งขึ้นนะ แต่ละวันเนี่ยให้เรามีสติ แล้วเราก็ MSR ว่างนั่นแหละความว่างเนี่ยมันทำให้เราเห็นทุกอย่าง ความว่างเนี่ยอย่าลืมว่า ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะที่เขาบอกว่าเขารู้จักควอนตัมนะนักวิทยาศาสตร์อะไรก็อ้างนักวิทยาศาสตร์แต่นักวิทยาศาสตร์จริงๆแล้วยังไม่รู้จักควอนตัมที่จริงๆเลยนะ นะ พวกเราเนี่ย ถ้าเข้าใจหลักธรรมแล้วเข้าใจเรื่องของพลังงานแล้วสัมผัสพลังงานได้นี่นะ ดีไม่ดีเราอาจจะเข้าใจได้ดีกว่า ที่นักวิทยาศาสตร์เขาเข้าใจด้วยซ้ำไปนะ อันนี้ก็ไม่ได้เป็นยอกับพวกเรานะ ควอนตัมเนี่ย นะ อนุภาคของควอนตัมเนี่ย เวลาที่เขาจะทำให้มัน คือมันเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยไงกระโดดไปกระโดดมาเดี๋ยวกลายเป็นอนุภาคบ้างเป็นพลังงานบ้างอยู่อย่างเงี้ยนะ เวลาที่เขาต้องการที่จะทำงานกับควอนตัมก็ต้อง ให้อุณหภูมิมันติดลบ เท่าไหร่370กว่าอะไร องศาฟาเรนไฮต์เนี่ยติดลบมากๆเลยนะ แล้วไอ้ตัว อนุภาคต่างๆมันจะเรียงตัวพลึบ มันจะเรียงตัวเหมือนทหารอ่ะ นะ มันจะเรียงตัว มันจะเรียง